พี่น้องข่อยขึ้นปีสองแล้วเด้ออ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้แฮชจะพาทุกคนไปดูว่าวันแรกที่มหาลัยมอกรุงเทพเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างในเมื่อมันเปิดเทอมแล้วในเมื่อเป็นปีสองแล้วนะครับแฮชขอแต่งตัวแบบนี่ฮะ มีสไตล์นิดนึงให้ให้รุ่นน้องเห็นว่าว่ารุ่นพี่เนี่ยมีสไตล์เราพร้อมที่จะ ดูแล จะอะไรวะ จะดูแลอะไรยังไงไปไปไปเรียนกันดีกว่านะครับทุกคนแต่ว่าแต่แฮกก็ตื่นเต้นจริงครับทุกคนแอบกลัวเหมือนกันว่าเพื่อนจะจำเราได้หรือเปล่าครับความรู้สึกเหมือนไปเรียนวันแรก มาถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้มอมีชีวิตชีวาแล้วนะครับดูสิคนเยอะมากโอ้โห อันโทษครับ วันนี้มาเรียนใช่ไหมครับ ปีอะไรครับ
ปีสอง
ปีสองใช่ไหมปีสองเหมือนกันครับอ่ะจำเบอร์ครับเรียนให้สนุกนะครับสู้ๆนะฮะ อย่าติด F ก็พอนะครับ
โอ้ย
หมายถึงว่าแฮชนั่นเลยขอให้ไม่ติด F แล้วกันครับ <laughs> ก็ปีนี้ก็ต้องลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวแฮชรู้สึกว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนี่ยแฮชจะไปหาอะไรที่แบบว่าเติมพลังแฮชหน่อยนะครับทุกคนอาหารเช้ามันก็สำคัญมากๆครับทุกคนแฮชก็เลือกที่จะกินของอร่อยแล้วกันครับทุกคนเวะเซเว่นก่อน <laughs> Yo yo hit me up. Like yeah, like this. So it's like first, second, third, fourth, fifth.
Ah, that reminds me of Spider-Man. Wait, try.
I am Spider-Man. I am Spider-Man.
นี่นะครับไส้กรอก ซี พี Signature ความอร่อยไปถึงระดับโลก ด้วยรางวัลการันตีจากเชฟระดับโลก และมิชลินสตาร์เลยนะครับ มันอร่อยและแตกต่างจากไส้กรอกที่อเมริกาที่แฮชเคยกินหนังมันแบบกรอบๆ ลองไปซื้อกินกันดูนะครับ พิกัด เซเว่น อีเลฟเว่น โลตัสก็มีนะครับ
มาครับ มีอะไรมาลองท้องแล้วนะครับ ทุกคนของอร่อยฮะเดี๋ยวเราขึ้นรถเข้าไปเรียนดีกว่านะครับทุกคนประหยัดน้ำมันนะครับทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกเราเป็นคนที่รักโลกครับทุกคนเพราะฉะนั้นใช้แบบ อ่า ใช้รถ เรียกว่าอะไรวะรถอะไร ก็นั่นแหละ โทษครับจะถามว่าพอจะรู้ไหมว่าตึก อาร์ ซี สองอยู่ตรงไหนเอ่ย
อ๋อรู้ค่ะ เราจะไปเรียนตึก ซี สอง
โอเคได้เดี๋ยวลงพร้อมกันนะ สุดยอดนะเยี่ยม มาถึงแล้วเด้อแล้วจะแฮทจะบอกว่าคือแบบคิดถึงคือแบบคิดถึงที่นี่จริงๆนะไม่ได้มานานนะครับทุกคนแล้วคือรู้สึกว่าตอนเนี้ยดูสิ ต้องต่อแถวที่จะขึ้นลิฟต์ number one สาเหตุที่สายตลอดก็เพราะอะไร
Potentially go to war. And it was interesting because some people kind of got turned away on the art of persuasion. And I can understand, much like the word ego, I got hired uh, like
เป็นยังไงเพื่อนเป็นยังไงเพื่อน มาเรียนรู้สึกรู้สึกมีความสุขไหม
มาก
เจอเพื่อนก็รู้สึกดีใจไหมคิดถึงกูเปล่าคิดถึงไหมคิดถึงไหมโอ้ยตอแหลทุกคนเลยเพื่อนกู
มึงกูเรียกครูพี่เอสมศรี
โรซาโบมี
กูเรียกหมดเลย
โล
ไม่เอาเลย
มาเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้างมีความสุข
วันแรกหมายถึง
วันวันแรก
วันแรกของมึง
แล้วสรุปอเล็กว่าไงบ้างอะหมอเป็น
สรุปมีเพื่อนมีเพื่อนจากกลุ่มหายเฉยวะ
ชูวะ
อาจารย์เขาชื่ออะไรนะ
ไม่มีทิชชู่ไม่มี
เติมพลังนิดหน่อยนะครับทุกคนเราจะได้แบบเรียนต่อได้ อืมอร่อย อันนี้จะอร่อยกว่าของแท้ของอเมริกาด้วยซ้ำอ่ะมันจะมีความแบบรสชาติไทยอยู่ในอยู่ในตัวมันด้วยใครอยากมากินก็แวะซื้อที่เซเว่นได้นะครับ ขอกินหน่อยเพื่อนโอ้ยจะยังของดีทำไมเป็นคนรักเพื่อนเป็นไงอร่อยใช่ปะอร่อยจริงเรียนเซลเดอร์แฮทก็จะบอกเลยครับว่าอาจารย์คนนี้คือโคตรอินเตอร์ครับทุกคนมาจากอเมริกา
No, he's not.
อะไรอ่ะ
Germany.
ใช่หรอ
No, he was born in Germany, but he lives in Detroit, yeah.
What the freak เขาก็เกิดที่เยอรมนีอ่ะแต่มาจากดีทรอยต์มาจาก ยู เอส เอ ก็คือโตที่อเมริกานั่นแหละแต่เป็นคนผิวดำเป็นคนที่แบบพูดพูดเก่งแล้วอ่ะพูดตรงด้วยนะ
ใช่เขาเขาพูดให้คนไทยเข้าใจได้ง่ายเว้ย
คนแบบตรงๆเลย เออ
เขาไม่ไม่ไม่ได้มีสำเนียงที่แบบยากหรือแบบเขาไม่ได้พูดเร็ว
ใช่ใช่ใช่ในสไตล์การสอนกูก็บอก
เหมือนเหมือนเพื่อนกันเหมือนอารมณ์อารมณ์เหมือน meeting เพื่อนกันมากกว่าเว้ยเขาพยายามเขาเรียกว่าว่า break the ice ของ student
ใช่
เพราะเขาทำงานกับเด็กค่าย Eminem มาครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาก็จะไม่ได้ถ้าเราสอบด้วยนะครับทุกคนไม่มีสอบเว้ยดูดูอาจารย์เราอ่ะโคตรเท่อะ
ทำคอสมา
เออ <laughs> ทำเป็นสกอตเมืองไทย
กรีค่ะอาจารย์อยู่คนนึงเมื่อวานอ่ะผลงานดีมากคือเก่งเก่ง
เช
แต่ผลงานเขาแบบสุดยอดเขาทำกับอะไรวะแป๊บนึงนะถ่ายโฆษณาถ่ายยิง ad อะไรเงี้ยเยอะ
อ๋อ
อ๋อ นี่พูดถึงนะคือแบบว่าเรียนที่มอกรุงเทพแบบอินเตอร์อ่ะอ่ามันก็ดีไม่รู้เว้ย
แน่นอนเพราะเรามันเด็กอินเตอร์
เราเป็นเด็กอินเตอร์
ไปไหนอ่ะ
ขอเป็นอันนี้อร่อยใช่ไหมครับขออันนี้ก็ได้ฮะยังไม่เคยกิน <laughs> ไอ้น้องทำอะไรอยู่
รอซ้อมลีดครับ
ซ้อมลีดต้องทำยังไง
ทำไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราเห็นนะเนี่ยช่วยถือกล้องให้หน่อยดิเห็นเขาทำท่าอย่างนี้ตลอดฮ่าฮ่าฮ่านี่ใช่ปะ
ใช่ครับ
ไหนไหนทำให้ดูหน่อยดิอ้าวเอาครับลุยครับสามสองหนึ่งไปขอท่าครับฮึบฮึบอย่าให้มือตกครับอย่าอย่าให้มือตกครับคือตรงเนี้ยมันจะเป็นทีหนึ่งที่รู้สึกว่าเลิกเรียนเสร็จปุ๊บถ้าเครียดหรือว่าถ้าถ้าติด F <laughs> หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็มานั่งตรงนี้ครับมาสู่บรรยากาศดีๆนะครับทุกคนเราก็ทำใจคลายเครียดได้นะครับที่นี่มันชิลมากครับมันดีมากครับ
<sighs> มันสวยด้วย นี่ฮะ ดูสิ ระวังเรื่องเดียวนะครับ นั่นก็คือตัวเฮียแคบน้องๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเรียนต่อกับเพื่อนเราจิมมี่นั่นเองฮะนั่นจิมมี่เป็นฝรั่งใช่ปะ
เออ ใช่
ใช่เหรอแต่พูดไทยได้เฉยวะเดี๋ยวเข้าไปเรียนเข้าไปเรียนก่อนเรียนเซลเดอร์ตอนนี้ก็มากินข้าวกับจิมมี่จิมมี่บอกว่าหิวข้าวก็เลยพามากินสักหน่อยส่วนแฮชก็ไม่หิวเพราะว่าคือรู้สึกว่ากินไส้กรอกก็คือมันอิ่มแล้วครับทุกคนแต่เดี๋ยวจิมมี่กินเสร็จแล้วเราจะไปข้างหน้าจะพาไปดูจริงๆครับเพราะว่าคือเราชอบข้างหน้ามากสุดนะครับทุกคนมันจะมีกิจกรรมให้ทำเราแบบว่าคือจะพูดว่ายังไงดีอ่ะคือคนมันเยอะแล้วแบบสาวมันสวยมันสาวสวยเยอะอยู่ <laughs> เนี่ยปฏิเสธได้เปล่าปฏิเสธไหม
ปฏิเสธไม่ได้
นั่น มาถึงตึกเพชรเราเด้อดูดิคนเยอะมากอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปขึ้นนาคาเฟ่เพราะว่าคือแบบที่คาเฟ่มันจะมีอะไรที่โคตรเท่อะแคทก็ชอบแบบนั่งตรงนั้นอะไปเล่นตรงนั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนเด้อไม่ต้องพูดเยอะไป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 มาถึงเละคาเฟ่ที่รักของเราครับทุกคนเต็มนะฮะคนเต็มจริงฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนดูว่าเราจะเล่นโพได้หรือเปล่าเล่นเก่งเปล่า
บอแมนพี่
เฮ้ยแข่งบ่ได้แข่งบ่ได้ <laughs> คนอีสานคนอีสาน <laughs> What's up? นี่ฮะก็เด็กมอกรุงเทพก็กันเองสุดๆอยู่แล้วครับแต่เขาจะมีห้องอันเนี้ยเอาไว้แบบปิดเราเสียงดังได้คือสมมติว่าเราจะทะเลาะกับเมียใช่ไหมเข้าห้องนี้แหละจบไม่มีใครได้ยินเลยแต่มันไม่ได้มีแค่ห้องเดียวห้องนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคนแต่ว่าข้างในมันจะต่างกันด้วยทะเลาะกับเมียเข้าห้องเนี้ยไม่มีใครได้ยินเลยจริงโอ้โทษครับมีคนนอนอยู่นะฮะอ่ะมันสงบเงียบแล้วก็เย็นเย็นมาก ตรงนี้ก็เล่นปิงปองนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปิงปองโชว์หรือเปล่าเวลาที่เรารู้สึกว่าแม่งแบบอยากจะต่อยอะไรสักอย่างนี่ฮะอุ้ยเจ็บว่ะไอ้เหี้ยคือจะบอกว่าอย่าคิดที่จะนอกใจอ่ะผู้หญิงที่เรียนที่มอกรุงเทพเพราะอะไรเพราะดูดิเดี๋ยวตายนะจริงไหม
จริงจริงเชื่อกูดิ
ใช่คนมีประสบการณ์
สวัสดีวัยรุ่นมอกรุงเทพสวัสดีครับผม ขอเสียงพี่ปีสามปีสี่หน่อยค่ะ โอ้ my god
อ่ะของวันนี้เรียนเสร็จแล้วนะครับทุกคนวันแรกจบเลยฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฮะจะไปเรียนใหม่ครับทุกคนคลิปนี้เคลินได้หนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่พ่อแม่ฮะจะมาเที่ยวไทยเดอร์ไป